นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ทุกคน วันนี้ครูจะมาอธิบายในหัวข้อ พลังงานจากดวงอาทิตย์กับอุณหภูมิอากาศค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ เด็กๆว่าดวงอาทิตย์นั้นเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของโลกนะคะ ซึ่งโลกของเราจะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ในลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยการถ่ายโอนความร้อนที่เป็นพลังงาน เรียกว่ารังสีดวงอาทิตย์ หรือพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ในการถ่ายโอนพลังงานจากดวงอาทิตย์มายังโลกของเรานะคะ ถือว่าเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องค่ะ ในแต่ละบริเวณของโลกจะได้รับและสูญเสียพลังงานความร้อนที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับปัจจัยในหน้าจอของเด็กๆตอนนี้เลยค่ะ คือ 1. การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ 2. ลักษณะของพื้นผิว 3. ปริมาณละอองลอย 4. ปริมาณเมฆ 5. ปริมาณแก๊สเรือนกระจก 6. สันฐานและการหมุนของโลก 7. ความแตกต่างระหว่างพื้นดินและพื้นน้ำ 8. ความโปร่งใสของบรรยากาศ 9. ระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ 10. ลักษณะความสูงต่ำของพื้นที่ 11. ความใกล้ไกลจากทะเลและมหาสมุทร และ 12 ลมประจำฤดูค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้กันใน 2 หัวข้อนะคะ ได้แก่ 1. การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ 2. ลักษณะของพื้นผิวค่ะ เรามาดูปัจจัยแรกกันเลยดีกว่านะคะ ปัจจัยแรกของเรานะคะจะเป็นปัจจัยการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ค่ะ จากภาพเด็กๆจะสังเกตว่า ภาพนี้คือภาพการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นะคะ โดยโลกจะใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองเป็นเวลา 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงค่ะ และจะใช้เวลาในการหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ 1 ปีค่ะ หรือใช้เวลาประมาณ 365 วันต่อรอบนะคะ มาดูภาพที่ 2 นะคะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้นะ จากภาพนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ารังสีจากดวงอาทิตย์ที่ตกกระทบกับบรรยากาศของโลก จะถูกพลังงานบางส่วนเนี่ยจะถูกดูดกลืนโดยแก๊สในชั้นบรรยากาศ และคายพลังงานบางส่วนนะคะกลับสู่อวกาศ ในขณะเดียวกันนั้นนะคะ บางส่วนก็สามารถที่จะสะท้อนนะคะ สะท้อนกลับอวกาศไปได้ทั้งหมดค่ะ เมื่อกระทบกับเมฆพื้นดินหรือพื้นน้ำนะคะ โลกของเรานะคะเด็กๆจะเอียงนะคะทำมุม 23.5 องศากับระนาบของวงโคจรนะคะทำให้บริเวณต่างๆของโลกเรานั้นได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์ที่ ไม่เท่ากันนะคะ อุณหภูมิของโลกจึงแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะมาดูภาพนะคะ เป็นภาพยืนยันนะคะว่าโลกของเราได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะ เป็นภาพที่ได้รับแสงรังสีนะคะจากดวงอาทิตย์นะคะ โดยเป็นบริเวณของเส้นสูงสุดค่ะ เมื่อได้รับพลังงานแสงหรือรังสีจากดวงอาทิตย์นะคะ รังสีจากดวงอาทิตย์นะคะ จะตกกระทบตั้งฉากกับพื้นผิวของโลกค่ะ ความเข้มของรังสีจะมีมากค่ะ เนื่องจากมีพื้นที่ที่ได้รับแสง รังสีน้อยนะคะ ก็จะได้รับบริเวณเส้นพูดง่ายๆ คือบริเวณเส้นสูงสุดนะคะ จะเป็นบริเวณที่ได้รับแสงเต็มๆค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปเด็กๆดูภาพนี้ ภาพนี้นะคะ ในภาพนี้จะเป็นภาพที่บริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ค่ะ เมื่อได้รับรังสีหรือพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ รังสีจากดวงอาทิตย์นะคะ จะตกกระทบทำมุมเฉียงนะคะ กับพื้นผิวโลกค่ะ ความเข้มของแสงรังสีนะคะจะน้อยค่ะ เนื่องจากรังสีปกคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง เด็กๆดูนะคะ เมื่อกี้บริเวณตรงนี้เห็นไหมคะ มันกว้าง ช่วงของที่ได้รับรังสีมันกว้าง แต่ถ้าเป็นของเส้นศูนย์สูตรเนี่ย พื้นที่หน้าตัดเขาจะน้อยกว่านะคะ ก็เลยได้รับแสงในปริมาณที่แบบเฉพาะเจาะจงก็เลยร้อนนะคะ ประเทศที่อยู่บริเวณแถบสูงสุดก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนนะคะ ส่วนบริเวณที่อยู่ทางถัดออกจากเส้นศูนย์สูตรไปก็คือไปทางขั้วโลกเหนือและทางขั้วโลกใต้ก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำลงมานะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นภาพที่ครูเอามาแสดงให้ดูนะคะ เกี่ยวกับปริมาณ ที่ได้รับความเข้มของรังสีในบริเวณต่างๆนะคะ สังเกตว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรนั้น พื้นที่ที่ได้รับแสงเป็นสีแดงเลยเห็นไหมคะ บริเวณนี้นะคะจะได้รับแสงมากนะคะ จะร้อนนะคะ อุณหภูมิจะสูงเป็นพิเศษนะคะ พอลำดับถัดออกมาสังเกตไหมคะว่าสีเขาเริ่มทำไมละ เริ่มจางเป็นส้มเป็นเหลืองนะคะ แสดงว่าอุณหภูมิเขาก็จะลดต่ำลงไปด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นภาพการเคลื่อนที่ของโลกนะคะ รอบดวงอาทิตย์บนระนาบสุริยะวิถีนะคะ ก็อันนี้เป็นผลจากการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เริ่มแรกเลยครูจะพานักเรียนมารู้จัก ภาพนี้ค่ะ เขาคือวันอะไรเอ่ย เขาคือวันวสันตวิสุวัตนะคะ ถ้าในปี 2564 นี้นะคะ จะตรงวันที่ 20 และหรือ 23 มีนาที่ผ่านมานะคะ เป็นวันที่ดวงอาทิตย์นะคะ ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกพอดีค่ะ ส่งผลให้ในช่วงเวลากลางวันนะคะ เท่ากับเวลากลางคืนค่ะ นับเป็นวันที่ประเทศทางซีกโลกเหนือนะคะ เข้าย่างสู่ฤดูใบไม้ผลิค่ะ ส่วนซีกโลกใต้นะคะ จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวันที่2นะคะ ที่อยากให้นักเรียนรู้จักนะคะ เราเรียกมันว่าวันคริสมายันนะคะ วันคริสมายัน วันนี้นะคะ ถ้าเป็นในปีนี้ 2564 นะคะ จะตรงกับวันที่ 20 หรือ 23 มิถุนายนนะคะ ก็คือผ่านมาแล้วนั่นเองนะ จะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด และตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ ส่งผลให้ช่วงเวลากลางวันนะคะ ยาวที่สุดในรอบปี สำหรับประเทศทางซีกโลกเหนือนับเป็นวันที่ย่างเข้าสู่ฤดูร้อนค่ะ ส่วนประเทศทางซีกโลกใต้นะคะ ช่วงกลางวันจะสั้นที่สุดในรอบปี นับเป็นวันที่ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ ต่อไปอีกหนึ่งวันนะคะ เราอ่านว่าวันศาสทวิสุวัตนะคะ ใน ปี 2564 นะคะ จะตรงกับวันที่ 20 หรือวันที่ 23 กันยายนนะคะ ซึ่งจะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนาะ จะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์นะคะ ขึ้นทางทิศตะวันออกค่ะ และตกทางทิศตะวันตกพอดีค่ะ ส่งผลให้ในช่วงเวลากลางวันเท่ากับเวลากลางคืนพอดี นับเป็นวันที่ประเทศทางซีกโลกเหนือนะคะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ส่วนซีกโลกใต้นะคะ จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิค่ะ วันสุดท้ายวันนี้นักเรียนน่าจะเคยได้ยินกันนะคะ เราเรียกเขาว่าวันเหมายันค่ะ ในปี 2564 นี้นะคะ จะตรงกับวันที่ 20 หรือ 23 ธันวาคมค่ะ เป็นวันที่ดวงอาทิตย์นะคะ ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้มากที่สุด และตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้มากที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ ส่งผลให้ในช่วงเวลากลางวันสั้นที่สุดค่ะ และกลางคืนยาวที่สุดในรอบปี หรือที่คนไทยเรียกกันว่าตะวันอ้อมข้าว ไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่านะคะสำหรับประเทศทางซีกโลกเหนือนะคะ นับเป็นวันที่เข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ ส่วนประเทศทางซีกโลกใต้นะคะ ช่วงกลางวันจะเป็นช่วงที่ยาวที่สุดในรอบปีค่ะ นับเป็นวันที่เข้าสู่ฤดูร้อนค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นภาพสรุปให้ดูนะคะ เกี่ยวกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลกแล้วนะคะ แล้วก็การได้รับแสงพลังงานจากดวงอาทิตย์นะคะ สรุปได้ดังนี้นะคะ ก็คือโลกของเราเนี่ยจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ โดยได้รับแสงที่ส่องมายังโลกเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมคะ ฉะนั้นพอส่องมาเสร็จแล้วโลกของเราเนี่ยบางส่วนจะสามารถดูดกลืนพลังงานไว้ในชั้นบรรยากาศของโลกเราได้ และเขาจะคายพลังงานบางส่วนกลับสู่บรรยากาศใช่ไหมคะ และในขณะเดียวกันถ้ารังสีจากดวงอาทิตย์เข้าไปยังบรรยากาศของเราแล้วไปชนหรือไปสะท้อนกับพื้นดินพื้นน้ำพื้นเมฆนะคะ ก็จะทำให้รังสีนั้นน่ะมันสะท้อนกลับมายังชั้นบรรยากาศได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อที่2ค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับลักษณะของพื้นผิวนะคะ อาจจะเป็นภาพนี้นะคะ จากภาพนี้อธิบายได้ภาพนี้จะอธิบายได้ทั้งหมดเลยค่ะ พื้นผิวของโลกเรานะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ เช่นเป็นที่ราบใช่ไหมคะ เป็นทิวเขา เป็นหุบเขา เป็นมหาสมุทร โดยพื้นที่ผิวโลกของเราเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป จึงทำให้การสะท้อนของรังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันแตกต่างกันไปด้วยนะคะ โดยเราจะเรียกอัตราส่วนของปริมาณรังสีที่สะท้อนจากพื้นผิวต่อปริมาณรังสีทั้งหมดว่ามันคืออัตราส่วนการสะท้อนของพื้นผิว ขอเขียนก่อนนะ มันคืออัตราส่วนนะคะ การสะท้อนของพื้นผิว หรือเราเรียกอีกอย่างว่า แอลบีโด ค่ะ หรือเราเรียกอย่างว่า แอลบีโด นะคะ โดยเขาจะมีค่าความหมายของเขาแบบนี้ค่ะ ถ้าค่าในการสะท้อนกลับมีค่าเท่ากับ1 นะคะ หมายความว่าเขาสามารถที่จะดูดกลืนรังสีได้ทั้งหมด 1 คือดูดกลืนรังสีได้ทั้งหมด แต่ถ้าเป็น0นะคะ จะหมายถึง วัตถุเนี่ยจะสามารถสะท้อน รังสี กลับได้หมดค่ะ จากภาพเด็กๆดูจากภาพจะเห็นว่าธารน้ำแข็งและหิมะเป็นไงคะ มีค่าอยู่ที่ 0.8 ถึง 0.85 แม่น้ำเห็นไหมคะ จะมีค่า 0.1 ถึง 1 นะคะ ทรายจะมีค่า 0.2 ถึง 0.3 เมฆจะมีค่า 0.7 ถึง 0.8 ป่าไม้จะมีค่า 0.5 ถึง ถึง 0.1 ป่าไม้เอาใหม่ป่าไม้มีค่าเท่ากับ 0.05 ถึง 0.1 และทุ่งหญ้านะคะจะมีค่าอยู่ที่ 0.2 ถึง 0.25 นะคะ จากภาพนี้นะคะเกี่ยวกับลักษณะของพื้นผิวและเกี่ยวกับอัตราส่วนการสะท้อนของพื้นผิว ครูจะสรุปให้ฟังดังนี้นะคะ คือโลกของเราเนี่ยจะถูกปกคลุมไปด้วยพื้นผิวต่างๆหลายชนิดถูกต้องไหม ซึ่งเป็นคุณสมบัติในการสะท้อนแสงที่แตกต่างกันออกไป อย่างในภาพนี้นะคะ เมฆและแผ่นน้ำที่มีสีขาวจะมีแอลบีโดหรืออัตราส่วนการสะท้อนเนี่ยสูง นะคะ ซึ่งสามารถที่จะสะท้อนพลังงานจากดวงอาทิตย์เนี่ยกลับสู่อวกาศได้ดีค่ะ ทำให้พื้นผิวโลกมีอุณหภูมิต่ำค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ในขณะที่พื้นดินและป่าที่มีสีเข้มๆนะคะ ที่มีสีเข้มๆ จะมีแอลบีโดนะคะ หรืออัตราส่วนการสะท้อนต่ำค่ะ ทำให้พื้นผิวโลกมีอุณหภูมิที่สูงนะคะ ส่วนพื้นผิวน้ำจะสะท้อนแสงได้ดี เวลาที่แสงอาทิตย์นะคะ ตกกระทบในมุมลาด และจะดูดกลืนรังสี จะดูดกลืนแสงอาทิตย์ได้ดีในมุมสูงนะคะ ดังนั้นนะคะ พื้นผิวที่ปกคลุมโลกแต่ละชนิดจึงมีกลไกสำคัญในการควบคุมอุณหภูมิโลกค่ะ อันนี้จบหัวข้อที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะจบกันไว้ที่หัวข้อที่2ก่อน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะต่อถึง ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่3ถึง12นะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดใน หนังสือแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไว้ของม.5 เดี๋ยวคุณครูหาก่อนนะม.5 นะคะ ก็ให้ทำแบบฝึกหัดหน้านี้ค่ะ หน่วยที่1นะคะ เรื่องอากาศคือแบบฝึกหัดที่ 1.12 นะคะ เขาให้นักเรียนทำอะไรคะ ให้นักเรียนพิจารณาแผนภาพเห็นไหมคะ แล้วเติมข้อมูลเกี่ยวกับการถ่ายโอนพลังงานจากดวงอาทิตย์มายังโลก และส่งผ่านจากโลกไปสู่อวกาศในกรอบให้ถูกต้อง พร้อมเขียนอธิบายสรุปมาด้วยค่ะ เขียนมาสั้นๆพอให้เข้าใจนะคะ และแบบฝึกหัดที่ 2 วันนี้ทำ2แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่ 2 คือ 1.13 นะคะ คือให้นักเรียนดูภาพนะคะ เกี่ยวกับปริมาณรังสีจากดวงอาทิตย์ ในบริเวณต่างๆของโลกแล้วตอบคำถาม 2 ข้อด้วยกันนะคะ ทำส่งมาได้เลย ใครเสร็จแล้วก็ส่งใต้โพสต์นะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ